ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะป๊อปอายก็จะมาทำคลิป vlog หนึ่งวันในวันหยุดของป๊อปอายนะคะ ว่าป๊อปอายไปเที่ยวไหนทำอะไรบ้างนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยป๊อปอายกำลังจะออกไปข้างนอกนะคะ จะไปฟิวเจอร์นะคะ ก็จะไปเดินเที่ยวเล่นไปซื้อของอะไรแบบนี้แหละเนาะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าป๊อปอายจะทำอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะออกไปข้างนอกแล้วนะคะ มีหมาหมารออยู่หน้าประตูแล้วนะคะ จะออกไปข้างนอกไปแล้วลูก นี่ตัวนี้จะชอบไม่เดินออก จะบอกว่าไข่ไปไข่มาอีกรอบนึงค่ะ ลืมโทรศัพท์ ลืมโทรศัพท์มือถือ ไปแล้ว ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะป๊อปอายก็อยู่ที่ปั๊มปตทนะคะกำลังจะไปกินข้าวเช้าในเวลาเที่ยงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวราดแกงกันปะเราจะเดินไปดูว่าเฮ้ยจะหมดหรือยัง
แกงใต้
แกงใต้เออข้าวราดแกงแกงใต้นะคะ วันนี้อาหารที่เรากินก็จะจืดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าปากเป็นร้อนในแล้วมันก็แสบมาก ถ้ากินแกงใต้คงไม่ไหว บ้านป๊อปอายนะคะ อยู่แถวลำลูกกานะคะ แล้วก็ตรงข้ามหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีปั๊มปตทที่แบบขายครบวงจรเลย มีร้านข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีชานมอเมซอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะป๊อปอายก็จะชอบมากินข้าวตรงนี้นะคะ หรือว่าตอนเช้าเนี่ยก็ไปกินข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ แต่ปั๊มก็มีขายข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วย ตอนนี้นะคะป๊อปอายก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะกำลังจะเดินไปซื้อชานมไข่มุกนะคะ เราก็ได้ชานมมาแล้วเรียบร้อย เราก็เมื่อกี้เข้าไปไล่กำนันจุ้นกำนันจุ้ยกำนันจุ้ยได้สตรอเบอรี่มาด้วย เดี๋ยวเราจะเอาไปกินนะคะ สตรอเบอรี่ อ๋อทำไมเปรี้ยวอ่ะ
ไม่หรอก
ไม่หวานอ่ะ
ปากเปรี้ยวเปล่า
เรากำลังไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงฟิวเจอร์แล้วนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปงานมรดกโลกที่อยุธยาด้วยนะคะ ตอนนี้ป๊อปอายอยู่กับ แฝดตัวอ้วนๆกลมๆนี่เดี๋ยวนี้นี่นี่
แค่แขนยังใหญ่กว่าหัวเลย
เออแค่แขนยังใหญ่กว่าหัว ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินไปร้าน เอส โอ เอส นะคะก็เป็นร้านที่รวมหลายๆแบรนด์ไว้ด้วยกันนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าถ่ายรูปได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ป๊อปอายก็ออกจากร้าน เอส โอ เอส มาแล้วนะคะกำลังจะไปร้านลินนะคะจะไปดูรองเท้าที่มันเป็นคอลเลกชันใหม่อ่ะเอออยากได้ก็มาถึงหน้าร้านลินแล้วนะคะแต่ว่าลินเนี่ยมันจะถ่ายคลิปถ่ายรูปไม่ได้นะคะยังไงเดี๋ยวป๊อปอายขอตัวเข้าไปซื้อก่อนละกันเนาะยังไม่รู้เลยว่าจะซื้อหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะได้หรือไม่ได้ยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะก็ออกมาจากร้านลินแล้วนะคะได้รองเท้ามาคู่หนึ่งเป็นรองเท้าที่มี Inspired by Gucci นั่นเองนะคะเออก็ได้มาคู่หนึ่งเดี๋ยวค่อยไปเปิดให้ดูกันอีกทีหนึ่งเนาะตอนนี้ก็กำลังจะกลับไปร้าน เอส โอ เอส เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าตอนที่ไปเมื่อกี้ได้กระเป๋ามาใบหนึ่งแต่ว่าอยากได้อีกใบหนึ่งนะคะก็จะเดินกลับไปดูกันเดี๋ยวซื้อของเสร็จนะคะก็ว่าจะรีบกลับบ้านแล้วเนี่ยแหละเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปงานมรดกโลกตอนเย็นอีกนะคะกลัวแบบว่ากลับไปถึงช้าแล้วก็จะไปบ้านป๊อปอายอยู่ปทุมนะคะแล้วงานจัดอยู่ในตัวเมืองอยุธยานะคะแต่ว่าจะไปแวะดูร้านที่วังน้อยก่อนนะคะเออวันนี้กิจกรรมเยอะมาก <laughs> กิจกรรมน่าจะคลิปน่าจะยาวเหยียดเลยนะคะวันนี้ตอนแรกนะคะว่าจะนั่งกินแบบบิงซูอะไรเงี้ยแต่กลัวไม่ทันนะคะก็จะต้องไปบิ๊กซีก่อนด้วยเออปะปะเดี๋ยวเราเข้าไปกันถึงร้านแล้วแต่ร้านเนี้ยมาเปิดใหม่ที่ฟิลนะคะเราก็จะเข้าไปกัน ตอนนี้นะคะเราก็ซื้อของกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วด้วยความรวดเร็วนะคะเป็นไงคะหนักไหมคะ <laughs> ตอนนี้ก็กำลังจะไปบิ๊กซีแถวบ้านนะคะไปธนาคารนะคะที่เนี่ยคนเยอะมากเดี๋ยวไปแวะแถวบ้านเอาดีกว่ามาด้วยความรวดเร็วมาเร็วไปเร็วนะคะ <laughs> ยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเดี๋ยว ไปเดินหารถก่อนจำไม่ได้แล้วจอดไว้ไหน <laughs> ว้าวตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บิ๊กซีแล้วนะคะ เร็วมากนะคะมีความเร็วเราจะไปธนาคารนะคะไป
เชิญหมายเลขหนึ่งสองแปดที่ช่องบริการสองค่ะ
ตอนนี้นะคะป๊อปอายก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะป๊อปอายก็จะมาเปิดถุงให้ดูกันนะคะว่าป๊อปอายได้อะไรมาจากฟิวเจอร์นะคะคือที่ไปฟิลเนี่ยตั้งใจจะไปซื้อรองเท้าที่เป็นแบบคอลเลกชันใหม่ของลินนะคะที่มันคล้ายๆของแบรนด์หนึ่งนั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคล้ายของแบรนด์ไหนนะคะป๊อปอายจะมาเปิดให้ดูกันนะคะนี่ก็เป็นถุงของลินนะคะนี่นะคะก็จะเป็นรองเท้าที่ป๊อปอายซื้อมานะคะซื้อมาหนึ่งคู่นะคะป๊อปอายซื้อมานะคะก็เป็นคู่นี้นั่นเองค่ะทะเดนเฮ้ยคุณคุณแม้ว่ามันคล้ายๆของแบรนด์อะไรนะคะนี่ก็คล้ายๆของแบรนด์ Gucci นั่นเองนะคะก็ลินผู้มี inspire by Gucci นะคะเออหนังก็ทำออกมาแบบคล้ายๆแต่ว่ามีรูปเสือตรงนี้ก็จะไม่เหมือนเลยทีเดียวนะคะ
คือป๊อปอายเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ซื้อแบรนด์แบบระดับแบบเออแพงมากเพราะรู้สึกว่าเสียดายตังค์เสียดายเงินนะคะก็เลยจะซื้อแบบของลีนของอะไรที่ประมาณแบบพันกว่าบาทสองพันอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอเวลาเราใช้แล้วเรารู้สึกว่าเออเราใช้จริงๆอะใช้บ่อยก็เวลาใช้ก็ไม่อยากจะให้มันรู้สึกเสียดายก็ใช้ให้คุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คู่นี้ราคาเต็มๆอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแต่ถ้าใครที่มีบัตรสมาชิกก็จะลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างป๊อปอายมีบัตรสมาชิกของลินนะคะก็จะลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะคะต่อกันที่อีกถุงหนึ่งนะคะก็จะเป็นถุงนี้นะคะนี่เป็นถุงจากร้าน เอส โอ เอส นะคะก็เป็นร้านที่เขาจะรวมหลายๆแบรนด์ไว้ในร้านเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของดาราคนไหนที่เขาทำแบบแบรนด์เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอะไรเงี้ยก็จะมาเปิดอยู่ในร้านนี้นะคะอันนี้ป๊อปอายก็ได้กระเป๋ามาสองใบคือรอบแรกได้มาใบหนึ่งแล้วก็กลับไปรอบสองได้อีกใบหนึ่งนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าใบนี้นะคะอันนี้เป็นของแบรนด์อวาลินนะคะถ้าป๊อปอายอ่านไม่ผิดก็เป็นแบรนด์คนไทยเนาะใบนี้ก็จะเป็นใบสีดำนะคะจะเป็นหนังแบบหนังลื่นๆ
แต่ว่าไอก็พูดชื่อหนังไม่ถูกเหมือนกันนะคะก็จะเป็นหนังแบบนี้นะคะ
ข้างหลังนะคะเขาก็จะมีซิปเปิดได้แบบนี้เอาไว้ใส่ของได้นะคะเปิดมาข้างในนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเขาก็จะมีสายยาวมาให้แบบนี้นะคะข้างในนะคะเขาก็จะมีช่องซิปมาให้ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็อีกช่องหนึ่งตรงนี้เขาจะเป็นช่องแบบใสๆแบบนี้นะคะแล้วเราก็สามารถใส่ของได้แบบจุใจมากๆนะคะที่อายซื้อมาเพราะว่าเขาจุของได้เยอะดีแล้วก็เราสามารถใส่ของน้อยแล้วเราก็จับให้มันแบบแบนๆก็ได้หรือว่าจะใส่ของเยอะๆใส่ได้แบบเต็มที่เลยก็ได้นะคะเออมาต่อกันที่อีกถุงหนึ่งนะคะก็จะเป็นถุงจากร้าน เอส โอ เอส เนี่ยแหละก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะลวดลายของเขาจะเหมือนหนังแบบจระเข้อะไรแบบนี้นะแต่ว่ามันเป็นแค่ลายเฉยๆนะคะอันนี้นะคะเป็นกระเป๋าจากแบรนด์ลาเดลล่าหรือเปล่าอ่านผิดอ่านถูกไม่แน่ใจเดี๋ยวขึ้นชื่อแบรนด์ให้อีกทีหนึ่งนะคะตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นกุญแจแบบนี้นะคะแล้วก็เขียนชื่อแบรนด์ไว้ว่าลาเดลล่านะคะน่าจะใช่นะน่าจะแบรนด์นี้เปิดมานะคะข้างในของเขาก็จะมีซิปตรงนี้มีกระดาษยัดมาเปิดออกมานะคะข้างในเขาก็จะมีถุงผ้าแบบนี้นะคะข้างในนี้นะคะเขามีสายมาให้สองอันทุกคน
เออดีเนาะมีสายมาสองแบบคือตอนแรกเราไม่ได้ดูเลยนะว่าเขามีสายมาสองแบบเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะจะมีสายเหมือนสายหนังอันนึงแล้วก็สายโซ่อันนึงนะคะ
จะเป็นสายแบบนี้นะคะ สายหนังปกติเนาะก็จะเป็นสายแบบโซ่แบบนี้นะคะเป็นโซ่สีแบบทองทองแบบนี้นะคะนี่นะคะใส่สายออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้สะพายแบบนี้ก็ได้นะคะเราจะสะพายแบบ ถือแบบนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ ก็ดูสวยดีนะคะนี่นะคะนี่ก็จะเป็นอีกสายหนึ่งแต่ป๊อปอายเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบสายโซ่เท่าไหร่จะชอบสายแบบสายหนังมากนี่นะคะป๊อปอายก็ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วนะคะก็เปลี่ยนเป็นชุดแบบสบายๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเดินตลาดตอนกลางคืนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะร้อนนะคะก็ใส่เป็นแขนสั้นสบายๆแบบนี้นะคะแล้วก็กำลังจะคิดว่าจะทำผมอะไรดีนะคะกะว่าจะทำเป็นบันไว้ตรงนี้นะคะเล็กๆตรงนี้นะคะเรามามัดบันกัน ก็จะได้แล้วนะคะเป็นผมบันแบบนี้น่ารักน่ารักนะคะป๊อปอายกะว่าจะไปแต่งหน้าใหม่นะคะเพราะว่ามันร้อนมากเลยอ่ะก็จะไปล้างหน้าแล้วก็แต่งหน้าใหม่อีกทีหนึ่งนะคะก็คือแต่งแบบเดิมนี่แหละเบาๆจะไม่แต่งเยอะเราไปเดินตลาดนะคะโอเคแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะค่ะป๊อปอายก็ไปแต่งหน้าแต่งตัวมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็เมื่อกี้ไปอัดคลิป fifty Fact About Me ด้วยนะคะคิดว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคลิป fifty Fact หรือว่าคลิปนี้จะออกก่อนนะคะแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสิบสามนาทีแล้วนะคะเดี๋ยวป๊อปอายจะออกไปอยุธยาแล้วนะคะจะไปงานมรดกโลกนะคะป่ะเดี๋ยวเราก็ไปกันเลยค่ะนี่นะคะป๊อปอายก็มาถึงที่ร้านเรียบร้อยแล้วนะคะร้านป๊อปอายอยู่ที่วราลักษ์วังน้อยนะคะอยู่ตรงข้ามเซเว่นเนาะใครอยู่แถวนี้ก็มาได้นะคะกำลังจะไปงานมรดกโลกนะคะเดี๋ยวเราจะออกกันเลยเนาะมีแอบให้ดูร้านนิดนึงแล้วกัน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังไปงานมรดกโลกในตัวเมืองอยุธยานั่นเองนะคะตอนนี้เราก็มีเพื่อนร่วมชะตากรรมกันแบบเยอะมากนะคะนั่งอัดแน่นตัวกลมกันเลยทีเดียว <laughs> ตอนนี้นะคะก็ซื้ออันนี้มากินในเซเว่นนะคะ อร่อยมาก นี่นะคะเราก็มาถึงงานมรดกโลกเรียบร้อยแล้วนะคะคือเป็นวันสุดท้ายแล้วก็คนเยอะมากมากจริงๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปหาของกินก่อนเลยเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่ตอนกลางวันเลยใช่ไหมคนเยอะมากเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ เราก็ได้ไข่นกกระทามาแล้วนะคะเป็นของโปรดมาก อร่อย นี่นะคะเราก็ได้อย่างที่สองมาแล้วนะคะนี่เป็นไก่วิงแซบคือเรื่องจริงหิวข้าวไงก็เลยหาอะไรกินก่อนเลย
ราชานกกระทาเครื่องเทศสมุนไพรครบสูตรทานกับน้ำ
ต่อมานะคะก็เป็นขนมจีนนั่นเองนะคะ หมดแล้วนะคะคือตอนกลางวันยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะเราก็โหยหากันใหญ่เลยดูโหยหา หมดเกลี้ยงกันทั้งนั้นเลยค่ะ เราก็ได้ของกินอีกอย่างหนึ่งแล้วนะคะนี่คืออะไรอ่ะคือควันทะลักคืออะไรไม่รู้อ่ะร้านเขียนว่าควันทะลัก เฮ้ยทุกคนเก๋อ่ะ นี่เราก็ได้ไอติมแท่งมาแล้วนะคะสามแท่งสิบบาท อันนี้รสโค้ก ขอเอยรสอะไร แดงเดี๋ยวเราจะมาปาโป่งกันนะคะเราก็จะมาปาลูกโป่งกัน ให้มาสามอันสามดอกแต่เขาบอกว่า แบบอย่างเงี้ยน่าจะเล่นได้แบบอย่างเงี้ยน่าจะไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูกัน
อย่างเงี้ยน่าจะเล่นได้
ไม่ได้ใช้ตัวเดียวเลยนะคะเราไปหาอย่างอื่นเล่นบ้าง ปาปากให้โดนฟองแล้วเราก็จะได้ของรางวัล ต้องปาโดนแค่กระป๋องเดียวหล่น
ได้ไหมได้ไหมก็ได้เฮ้ยเย็นช่วย ยัง ลูกเดียวลูกเดียวผู้หญิงยืนจะจอด
เลือกเลย
เลือกตรงๆแล้วก็ปาไปตรงๆ
สาวสวยว่าไงยืนตรงเชือกจ้าอ่า ปึ๊บปักไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะ
แล้วเราก็ปาไป
ปึ๊บแบบนี้ถึงจะได้เออเอาเข้ามาเลย โอ้ยยังไม่ได้จ้ะปาให้
ตัวเล็กก็ตัวใหญ่ตัวเล็กก็ตัวใหญ่เล็กสูงไม่ได้
ได้
ครับให้ลูกไหนเนี่ยเอายี่สิบบาทนะครับเล่นได้ปลาได้แจกตัวใหญ่โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เอายี่สิบบาทนะครับเล่นได้ปลาได้แจก
หลังจากที่เมื่อกี้นะคะเราก็เข้าไปปาอะไรนี้เยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้อะไรเลยแล้วก็เสียตังค์ไปเยอะมากก็กลับมาสู่โหมดของกินของเราดีกว่านะคะอันนี้เราก็ได้เฟรนช์ฟรายชีสมานะคะเฮ้ยดูดิ น่ากินมากเลยอ่ะ ชีสมันไม่ยืดเลยอ่ะ คนก็ยังเยอะอย่างต่อเนื่องนะคะ เยอะตลอดเลยอะ จบไปแล้วนะคะกับการไปเดินงานมรดกโลกนะคะ คือเดินจนขาแบบว่าลากมากเลยนะคะยังไงคลิปนี้ป๊อปอายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย กลับบ้านนอนก่อน